สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะก็ วันนี้ นะครับอยู่กับผม GT พระใหม่นะครับวันนี้ก็ มา คละเนื้อ สำหรับรุ่นสายงานยักษ์วิเศษนิยมนะครับนะวันนี้มาทำคลิปออกมานะครับมาดูกันว่าในการคละเนื้อเนี่ยนะครับนะ ผมจะคละเนื้อแบบไหนบ้างนะครับนะก็มาดูกันนะครับวันนี้มาเป็นทางด้านของรุ่นนี้นะครับนะสายงานยักษ์วิเศษนิยมนะครับนะเป็นพิมพ์ยังไงรูปร่างจะเป็นยังไงรูปทรงจะเป็นยังไงนะครับนะความสวยงามจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้มาดูกัน นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมา คละเนื้อให้ดูเนาะนะครับนะวันนี้ คละเนื้อให้ดูก่อนนะครับนะว่าคละเนื้อเงินนะครับ ยังไงนะฮะเดี๋ยวรายการเปิดรุ่นเนื้อนะครับนะมาพบกันที่ไลฟ์สดนะครับนะมาเจอกัน วันนี้นะครับนะมาเจอกันวันนี้นะครับนะเวลา 19:40 น.หรือว่าประมาณราวๆประมาณ 2 ทุ่มนะครับนะก็มาพบกันนะครับมาเจอมาเล่นกันนะครับนะเปิดรายการแบบนี้ให้พระสวยๆราคาเบาๆแน่นอนนะครับนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันนี้สายงานยักษ์วิเศษนิยม นะฮะอันนี้ก็1ลังซีลเดิมๆนะครับ นะ1ลังซีลเดิมๆนะก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับขออนุญาตแกะ เดี๋ยว แกะ นะครับนี่อันนี้ก็ซีลเดิมนะ ก็เดี๋ยวแกะ ซีลออกก่อนนะครับ กล่องทำออกมาได้ดีนะครับนะเป็น โอ้โหอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ครับสายงานนี้นะครับนะสร้างน้อยครับนะบอกเลยว่าสายงานนี้สร้างน้อย นะครับสร้างน้อย100ลัง นะครับ นะสร้างน้อย100ลัง นี่ครับโอ้โหสายคือเป็นทำออกมาเหมือนแบบ ยอดเลยนะครับนะทั้งกล่องด้วยแล้วก็แพ็กเกจอะไรต่างๆผมให้เต็มเลยนะครับเต็ม10ไป ลายนี้คือเป็นออกมาเป็นทางด้านของลิ้นชัก นะฮะ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับ โอ้ยสวยงามมากนะครับ นี่ครับ พยายามเปิดออกมานะ นี่ครับ นะก็มานี่เลยนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับนะขยับลงมานิดนึง นี่อันนี้คือใบรายการแถมมาให้ นะครับใบรายการแถมมาให้รูปทรงเป็นอย่างไรนี่นะครับนะรูปทรงก็เป็นพิมพ์นั่งพานด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับนะสายงานยักษ์ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับนะราคาจองรุ่นละ259 บาทนะครับนะ259 บาท ก็ 20,000 กว่าบาทนะ อันนี้ก็1ลังเต็มๆ นะครับนะ100รุ่น100รายการนะครับไม่มีตำหนิอะไรมาแต่จะมีมัดยางมาให้ นี่มัดยางนะครับ เนื้อเงินให้มา3เหรียญเนาะ นะครับ เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับนะเนื้อเงิน ให้มาอ๋อมีนวะซาตินหน้ากากทองคำแท้นะครับโอ้โห งานนี้มีสนุกแน่นอนครับนะเนื้อเงิน2เหรียญนวะซาตินหน้ากากทองคำแท้นะฮะโอ้โห นะครับแล้วดูนะครับนี่นะฮะจำนวนต่อ1ลังนะครับนะ1เหรียญ1เหรียญทั้งนั้นเลยนะครับ มีเหรียญเดียวในลังนะ โอ้โหไม่ซ้ำเนื้อกันเลยพี่ นะฮะ เหรียญเดียวในลังครับไม่ซ้ำเนื้อกันเลยนะครับนะก็จะมีไทย2กษัตริย์4กษัตริย์นะครับนะทองแดงซาตินนะกระไหลทอง นะฮะมีส่วนมากจะเป็นทองแดงซาตินทองทิพย์ซาติน นะครับ ทองทิพย์ซาตินทองเหลืองซาตินแล้วก็เป็นงานอัปปาก้านะอัปปาก้าเยอะมากนะครับ นี่ลงยาหน้าหลังโรยรายการพิเศษ masterpiece อะไรอะไรหลายๆอย่างนะ นี่นะครับแล้วก็มี นวะนะครับนะนวะซาตินหน้ากาก2กษัตริย์นวะซาตินหน้ากากทองคำแท้นะครับแล้วก็รายการอัปปาก้าอีกหลายๆรายการนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยครับนะรุ่นนี้สวยมากนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงิน2เหรียญส่วนรายการนี้น่าจะเป็นนวะหน้ากากทองคำแท้นะครับนะสำหรับรายการนี้ นะฮะนวะหน้ากากทองคำแท้แล้วก็เนื้อเงิน2เหรียญนะครับอันนี้มัดยางมาให้อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการคละให้ดูนะครับนะว่าทำคลิปออกมาคละให้ดูอันนี้เนื้อ นวะหน้ากากทองคำแท้เนอะมัดยางเดี่ยวมาส่วนละ2รายการนี้คือเนื้อเงิน นะครับ นะ2รายการนี้คือเนื้อเงินไม่มีตำหนิอะไรใดๆนะข้างหลัง ก็ไม่มี นี่ นะครับก็อ่ะใส่ไปนะครับอันนี้เป็นล็อกของมันอันนี้ล็อกเดิม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาออกไปก่อนก็ได้ นะครับอ่ะแยกไว้นะครับ อ่ะหรือว่าก็ใส่ไปเลยแล้วกันเนาะนะครับอ่ะใส่ไปเลย อ่ะนี่ครับนะอันนี้เนื้อเงินนะค้าอยู่ในนี้แล้วพี่นะครับนะก็เดี๋ยวทำการคล้าให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดที่หน้าไลฟ์เวลา2 ทุ่ม นะครับวันนี้มาพบกัน2 ทุ่ม นะครับนะเวลา2 ทุ่มนะครับนะก็เดี๋ยวทำการคละแล้วก็ติดเบอร์ไว้รอนะครับนะจะได้เพื่อไม่ทำการเสียเวลาเนาะนะครับรุ่นนี้สวยมากนะครับนะการันตีเนื้อเงินนะนวะหน้ากากทองคำนะพี่นะรอติดตามได้เลยมานะครับ คนๆหน่อยนะฮะเพื่อทำการให้ ทั่วๆกันหน่อยนะ ทั่วๆกันหน่อยเนาะจะได้แบบ เล่นได้แบบโอ้โหสบายใจไปเลยนะครับ อ่ะโอเค นะครับก็คละให้แล้วเดี๋ยวผมจะทำการติดเบอร์ให้อยากดูไหมฮะนะครับว่าความสวยของเหรียญเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะ ขอสักหนึ่งเหรียญแล้วกันนะ มันจะครบมันก็จะไม่ครบเนาะมันจะเป็น99เหรียญเนาะเผื่อ จับได้มาเจอเนื้ออะไรเนี่ยเผื่อเอาแล้วถ้าจับได้เจอเนื้อเงินทำยังไงล่ะทีเนี้ย นะครับนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูสักหนึ่งเหรียญแล้วกันเนาะนะครับนี่นะฮะรวยมหาเศรษฐีทีมงานยักษ์วิเศษนิยมนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตแกะสักหนึ่งเหรียญนะขอไว้เป็นตัวอย่างให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับว่าความสวยของเหรียญเป็นอย่างไรนะครับนะมาดูรายการนี้กันครับออกมาเป็นเนื้อเงินที โอ้โหแล้วรายการนี้ครับ โอ้ยดูฮะ รายการที่59ครับ นะมีใบรายการบอกด้วยนะครับนะอันนี้แค่ด้านหลังนะครับนะโรงยาท้าวเวสสุวรรณเลขโค้ดเลข3นะฮะ ต่อโค้ดบอกเนื้อด้วยนะครับนะต่อโค้ดบอกรายละเอียดเนื้อด้วยโอ้โหนี่ครับโอ้ย นะฮะความสวยงามครับอยู่ตรงนี้ฮะแล้วโรงยาหลังเยอะมากนะครับนะสำหรับรายการนี้นะ ฮะ59นะครับนะเป็นเนื้อ59ทองแดงซาตินลงยากาแล็กซี่ชมพูนะครับ โอ้โหอ่ะยินดีด้วยครับหมายเลขโค้ดเลข3ครับความละเอียดความสวยงามนี่นะฮะยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับเลข3ตัวเดียว นี่นะฮะต่อโค้ดหอหีบ นะครับ59ความสวยงาม นะพิมพ์นั่งพานครับพี่นะเป็นพิมพ์นั่งพานแบบนี้เลยนะครับนะก็ราคาเบาๆครับพี่นะเดี๋ยวมาจัดการให้เล่นเลยนะครับนะการันตีแน่นอนครับเนื้อเงิน2เหรียญนวะหน้ากากทองคำแท้1เหรียญนะฮะยังไงก็ฝากติดตามน้องไว้ด้วยนะครับนะท่านใดที่ยังไม่ได้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะครับนะมาเล่นกันวันนี้นะครับนะเวลา2 ทุ่มนะครับนะก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับนะเวลา2 ทุ่มนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามน้องด้วยนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามน้องได้เลยนะครับนะวันนี้ มาพบกันอีกทีเนาะวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพี่นะครับวันนี้มาคลาเนื้อให้ดูนะครับนะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับพี่นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรนะครับนะมาเจอกันวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ